กำหนด ZA และ ZB ข้อที่ 1 จาก ZA จงเขียนค่า R และ theta ค่า R ของ ZA ก็คือ 12 มุม theta หรือ Argument ของ ZA ก็คือ2พายส่วน3 ข้อที่ 2 พิจารณาที่ ZB เขียนค่า R ก็คือ 5 เขียนมุม theta หรือ Argument ของ ZB ก็คือ พาย ข้อที่ 3 หาค่าของ ZA คูณ ZB ซึ่งเราสามารถหาได้จากสูตร ดังนั้น ZA คูณ ZB จึงมีค่าเท่ากับ RA คูณกับ RB ก็คือ 12 คูณ 5 และคูณด้วย cos นำ theta A มาบวกกับ theta B ก็คือ2พายส่วน3บวกพาย บวกกับ i sin นำมุม theta A มาบวกกับมุม theta B 2พายส่วน3บวกพาย ก็จะได้เท่ากับ 60 คูณกับ cos 2พายส่วน3บวกพาย จะได้เท่ากับ 5พายส่วน3บวกกับ i sin 5พายส่วน3ข้อที่ 4 ให้หา ZA คูณ ZB ในรูปมาตรฐาน นั่นก็คือจากผลคูณที่ได้ในข้อที่ 3 หาค่าของ cos 5พายส่วน3และ sin 5พายส่วน3คิดเลขออกมา 60 คูณด้วย cos 5พายส่วน3บวก i sin 5พายส่วน3 ก็จะได้เท่ากับ 30 ลบ 30 square root 3i